สวัสดีครับ เพื่อนพี่น้องทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันใน part ที่ 5 แล้วนะครับ กับเกม Home Sweet Home ยังไงดีวันนี้ เราจะต้องเข้าห้องนี้ห้องเดียวเลยใช่ไหม ไป ไปครับ โอ้โห โอ้โหขังกูแล้ว ไม่ให้ออกด้วย ขอเลาะก็แล้วกัน โหแม่งตู้อย่างเยอะ มีไปทำอะไรวะ อ๋อ หรือว่า โอ้โห ชัวร์เลยครับคุณผู้ชม เราจะต้อง สู้กับนักศึกษาแน่นอน มีหลายจุดเลย แต่ทีนี้สิว่าใช้แล้วมันจะใช้ได้อีกหรือเปล่า ผมยังไม่เจอน้ำมนต์เลยนะ นี่แหละวะ ประตูล็อก ต้องหาทางเปิดประตูออกไป หาทางเปิดประตูเหรอ ตอนนี้เราก็มาเจอกับ พระเหรอ แล้วก็โลกอยู่ด้วยกันอย่างนี้ ไม่ใช่พระนะ กุมารเหรอ กวดน้ำมนต์ โอเค รู้เรื่อง เราต้องหาทางออกไป นี่ไงเลื่อย โอเค ไปกันครับ โอ้โห หลอดอย่างเยอะ จิบหายแล้ว โอ้ย เดี๋ยว อันนี้ โอเค มึงนิ่งไว้ก่อนนะ กูขอเลื่อยก่อน โอ้โห โอ้ทางเดิมเป๊ะเลย มา อยู่นี่ว่ะ มา กูลาดก่อนละ นี่เว้ย เร็ว เร็วเร็ว โอเค มึงโดนกูเลื่อย
จะเป็นบ้าแล้วเนี่ย
เอ้า หุยเร็ว ชิปหาย ชิปหายแล้ว เพิ่มเลเวล อยู่ไหนวะ อันนี้อยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้ มานี่มานี่ เร็ว ไอ้เชี่ยมีหมดด้วย หมดกูก็หมด ไหนล่ะ มานี่เร็ว ตรงนี้ ไอ้เหี้ยผิดทางผิดทางผิดทาง เออดี เร็วรีบเลื่อยโอ้โหช้าไม่ได้ช้าไม่ได้ โอ้ยคลอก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  ชั่วโมงนึงจะเลยเสร็จไหมเนี่ย ชิดชิดชิด เจอแล้วเจอแล้ว ทางนี้จ้า อีเบล อีเบลเอ้ย วงมันอยู่ไหนวะ ยังไม่เห็นมันเลยอะ เฮียมันอยู่ไหนวะนี่ไง ตรงไหนตรงไหนตรงไหน อุ้ย เส้นยาแดงพาแตกครับ อุ้ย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  โอ้ยคุณเหนื่อยใจกันเรื่อยว่ะ เหนื่อยใจกันเรื่อยจริงๆครับคุณผู้ชม เอาอันใกล้ๆมึงนี่แหละ โอ้โหโดนพอดีเลย คอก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 โอ้โห กูไปหาก่อนละ เดี๋ยวสิยังไม่เจอเลย อันนี้หมดแล้ว เชี่ยเอ้ย ติดอีกเชี่ยเอ้ยยา โอ้ย มึงนี่ ตามกูไม่เลิกจริงๆอยู่ตรงไหนมั้งวะ อยู่ตรงไหนมั่ง เร็วโอ้อยู่ไกลอยู่ไกล วิ่งวิ่งวิ่ง อีเบล อีเบล โอ้ย โอ้ย เลื่อยกูอยู่ไหนไม่ใช่ทางนี้อีก โอ้โหกู หลงทาง เฮ้ยตรงนี้มีอันนึง ข้างหลังเรามีอันนึง โอ้ยกูโคตรลุ้นเลยว่ะ เชี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว กูหาไม่เจอโอ้โหไกลจัดเลยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอกูอีกทีนึงไม่ได้หรอ เอ้ย แม่งก็อยู่ข้างนอกนี่ เบล เบล โอ้โหเอ้ย โดนหลบกู หลบกูเร็ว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  เร็ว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 เดินเร็วเร็วกูผ่านไปได้ไงวะตรงเนี้ย นี่ฮะ เฮ้ย เอายังไปมองมันอีก โถ่เอ้ย ไอ้บ้า ไป โอ้โหเร็ววิ่งให้ไหว มันมาแล้ว เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้ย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  กูไปก่อนละ เชี่ยเชี่ยเอ้ยเชี่ยเอ้ย วิ่งโอ้โหยังนืดยังนืดไม่มองหลังไม่มองหลัง ยังนืดยังนืดโอ้โหกล่องก็บัง โอ้ยโอ้ยอะไรกันวันนี้ โอ้ยโอ้ยเร็ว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 พลังมันเยอะพลังมันเยอะพลังมันเยอะ มัน up level มัน up level โอ้โหนืดจัด วิ่งเร็วเร็วโอ้ยเออเออ อ้าว อ้าว ผัวมันเหรอ อีเบลมึงเจอผัวแล้วใช่ไหม โอ้ย โอ้ยใจจะวายรีบไปจากที่นี่ดีกว่ากูก็ว่างั้นแหละ ไปรอเฮียอะไรแล้ววิ่งดิ ทางไหนอะ อ๋อทางนี้มันเปิดให้กูแล้วไปก่อนนะอีดอกเบล กูปิดประตูให้มึงด้วย มึงอยู่กับผัวมึงไปนะไม่ต้องมาตามกูนะ อีดอก โอ้ย
เราต้องตามหาเธอ
โอ้โหมึงยังจะตามอีกเหรอมึงเจอมาขนาดเนี้ย
เจน
โอ้เอ้ยไอติมเอ้ย ไม่ถามกูเลยจะตามหรือเปล่า โอ้ย เสียวหลังวับวาบ เชี่ยแล้วเนี่ย แล้ววะ ไดอารี่เจนอีกแล้ว มีดเล่มนี้คงช่วยเราได้ มีดศักดิ์สิทธิ์ที่เนนได้ให้เราไว้ แต่ติมต้องคิดว่าเราหลงงมงายกับของพวกนี้แน่ๆ เราต้องเก็บมันให้พ้นจากสายตาติม เอาไว้หลังตู้ก็แล้วกัน ถ้าติม ไม่คิดจะช่วย เราก็จะจัดการทุกอย่างเอง เพราะเราไม่ได้บ้า กูเนี่ยจะบ้าแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัส ยังไม่หมดโอ้โหแล้วมืด ทำไมมืดล่ะ กูวิ่งแล้วไม่มองข้างหลังแล้ว คุณผู้ชมอยู่กับผมนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปยังอ้าว เฮ้ย มันไกลจังวะ เฮ้ย กูมาถูกทางหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ มันไม่น่าไกลขนาดนี้นะ โอ้โห อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะไกล บอกที ไกลไปไหมวะ เฮ้ย ตายแล้ว โอ้โห มีแต่เสียงเท้ากู เฮ้ย อย่างเงียบสิ ไม่เอานะไม่เงียบ โอ้กูวิ่งกันเมื่อยเลย อะไรวะ จะเอาอะไรกับกูอีก เฮ้ย ถึงเถอะหน้า หรือว่าต้องท่องนะโมสามจบ นะโม อะไรอีกอะ เศษรูปถ่ายปริศนา นี่รูปกูใช่ไหม ไม่รู้ว่ะ เฮ้ย หรือว่ามันจะให้เราต้องเจอของตรงพื้นก่อนเหรอ นี่ไงสายสิญจน์ ยังไม่ถึงอีกเหรอประตู ประตูครับ ประตูอยู่ไหนครับ โอ้โห เจอแล้วไอ้สัส อุ้ย loading อ้าว โอ้โหยังกระตุก
เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมเป็นแบบนี้
เออ ใช่ ทำไมกระตุกแบบนี้ กูกลับมาที่บ้านแล้วนี่ว่า เอ้า เข้ามาทางหน้าบ้านเหรอ เฮียฝาชีมันอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ เฮ้ย บ้าแล้ว บ้าแล้ว กูเดี๋ยวบ้าแล้ว โอ้โห ใช้จิตวิญญาณในการยกโต๊ะ ไอ้บ้า เฮ้ย รูปเราก็โดนใส่สินพันว่ะ
เต็ม นี่กูเองนะ
เออ
ตั้งแต่ที่เมียมึงหายไปอ่ะ กูว่ามึงแปลกๆไปนะเว้ย
ว่า เอาไอ้เหี้ยเมียหาย
มึงดูไม่เป็นตัวของตัวเองเลยสักนิดอ่ะ
เอ้า
มึงกับกูก็เพื่อนกันนะเว้ย ถ้ามึงมีอะไรอ่ะ มึงต้องรีบเล่าให้กูฟัง เข้าใจปะวะ
ไม่
อย่าลืมติดต่อกลับกูด้วย กูเป็นห่วง
เออ ว่ากูเปลี่ยนไปไอ้เหี้ยเมียกูหายทั้งคน มึงนี่แสดงว่ามึงยังไม่มีเมีย นี่กูมาดูอะไรเนี่ย ใต้โต๊ะเอ้ย โอ้โหนี่กูเดินผ่านสายสิญจน์เลยเหรอ พลังมหาศาลมาก ล็อก ในนู้นก็เละ เหลือแต่ห้องนี้นะ กูว่ามึงแอบในตู้ซักผ้าว่ะ อีเจน ไม่ใช่แล้วล่ะ เชียงใหม่ อะไรวะ บันไดเล็ก ดูคำอธิบายดิ บันไดเล็กสำหรับต่อความสูงเพื่อหยิบของบนหลังตู้หรือชั้นวาง อ๋อ คุณผู้ชมครับคิดเหมือนผมไหมครับ มีดบนหลังตู้ที่เราอ่านตอนเดินมาทางมืด ฉะนั้นหลังตู้มันต้องเป็นหลังตู้เสื้อผ้าแน่นอนเชื่อผม ผมเรียนมา ใช่ไหมตุ๊กตาหมี กูอุ้มไปด้วยได้ไหม หลังตู้ หลังตู้ขยง ไม่เห็นมีเฮียอะไรเลยวะ หลอกกูอีกแล้วมั้ง วับ หลังตู้เนี่ยมันวะ นี่ก็เข้าไม่ได้ โอ้ย กูจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะ ห้องกูเปิดไฟอยู่ห้องเดียวหลังตู้ว่างเปล่าหรือต้องขยงมันก็ไม่มีนี่วะ ห้องน้ำกูก็ล็อก เฮ้หรือว่าจะเป็นหลังตู้นี้ ปิดประตูกันสิ นี่ไง วาง หยิบ มับ มับเขาให้
โอเค นี่ละมั้งของที่ว่า
อุ้ย
คงช่วยอะไรได้บ้าง
โหลดอีกแล้ว หรือว่า อ้าว อุ้ย ฟ้าก็ร้อง เราจะไม่กลับหลังนะ ไปข้างหน้า มีดฟัน ฟันฟันนั่ง ไม่ได้เลยโอ้โหแล้วแสงเทียนก็มืดเปิดไฟ ไม่ได้ เฮ้ยนี่มันเหมือนมือผู้หญิงว่ะ เฮ้ยอย่าหัวเราะทำไม โอ้ย กูอยากจะเลิก เฮ้ย อย่า กูจะไม่มอง แล้วละอองเฮียเราเนี่ย เด้ย โอ้ยอย่างมืด พวงมาลัยเก่าๆก็มา โอ้ย เหงื่อไหลออกตูดแล้วกูตอนนี้ อุ้ยช่องแคบกูไม่เอากูเอ้ย กูไม่ชอบอะไรแคบๆอุ้ยประตูนี้ ไม่ได้ อุ้ยมึงสว่างให้กูอีกหน่อยได้ไหมวะ อุ้ย มึงให้กูไปไหนบอกกูด้วย มึงล็อกอ่ะนี่อะไร โอ้ยกูต้องเข้าช่องแคบใช่ไหมโอ้โหเสียงสวดก็มา ปิดปิดปิด ปิดปิด โอ้โหไอ้เหี้ยขอบใจปิดไม่ได้ โอ้ย เยี่ยวจะไหลกู คุณผู้ชมครับ เราจะไปด้วยกันใน3 2ไปครับ เราต้องแข็งใจ ผีไม่มีในโลก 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 โอ้ย ทางตัน กูค่อยๆเลี้ยว มีใครตามกูมาไหม ไม่มีปลอดภัย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย นางลำอย่าบอกนะ มึงอย่าบอกนะ เหมือนที่กูคิดไว้ใช่ไหม โอ้ยหน้าต่างก็เปิด โอ้ย โอ้ยเจ้าพ่อคุณอย่ามาเลยนะ โอ้ มืดมืด อย่ามืด โอ้ยฟ้าแลบ ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ อยากจะมาเล่นอีกกู นี่อะไรเปิด ไม่ได้ มึงเอากูแหละโอ้โหดอชดาหุ่นหัน เฮ้ย กูยอกกูเจอเต็มเต็มแน่ๆ อยู่ที่ว่ามันจะมาจังหวะไหนแค่นั้นแหละ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยอุ้ย อุ้ยอย่านะ กูมาดีนะ ไม่มีเฮ้ยหุ่นเหรอวะ โอ้ย โอ้โหย โอ้ย ขอจ้องหน้ามึงนิดนึง โอ้โหดูมันทำ ไม่กูจะไม่หันกลับมามองมึง กูจะไป ตอนนี้เมาส์กูสั่นหมดแล้ว โอ้ย เยี่ยวจะลาดน่อง ประตูนี้เข้าไม่ได้เข้าได้อีกไอ้เวนเอ้ยกูไปขวาก่อนแล้วกัน อุ้ย เฮีย หุ่นเหรอ โอ้ยยัง โอ้ย อย่านะไม่เอา ไม่เอานี่ก็มีอีกหนึ่งบาน มันให้กูกลับทางเก่า ประตูนั้นเลย โอ้ยตกใจซ้ำสองกูทำไมไม่จำ โอ้ย ห้ามดูครึ่งจอนะครับ อยู่เป็นเพื่อนผมนะครับ โอ้ย ปิดประตู ปิดประตู อย่า มีอะไรไหมส่องดูทั่วๆดีๆกู เฮ้ย อุ้ย โอ้ย ดีนะแค่หุ่น โอ้ยกูไม่มีเงาอีกแล้ว อย่าไปมองมากกระจก กูเสียว เสียวแวบแวบ โอ้ยนางรำชัดเลย โอ้ย โอ้ยเฮ้ย ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เสียงกูก็สั่น กูจะเอายังไงกับมึงดี โอ้ยรองเท้าใครโอ้โหเฮียขออีกแล้วนี่กูกลับมาทางเก่าเหรอวะเนี่ย ให้กูเดินเวียนเทียนใช่ไหม เออ ที่เดิมเลย เวียนเทียนมันต้องให้ครบ3รอบนะ อย่าเพิ่งออกมานะ โอ้ยแล้วกูก็มาที่เดิม ที่เดิมเลยใช่ไหม ปิดให้กูหน่อยได้ไหม เดี๋ยวกูเข้าไปฟังที่วัดเอง อุ้ย โอ้ ไอ้เหี้ยรอบนี้เปิดได้ โอ้โหเจอดนตรีไทย ปิดกันดิ เฮ้ย เหี้ย ไอ้สัส โอ้โห นี่เขาเรียกอะไรวะ ไม่เอาไม่จำแล้ว นี่อย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวมันกัดเอา จระเข้ ไอ้เหี้ยเวลานี้ยังมีหน้ามาเล่นมุกอีกกู โอ้ยใต้โต๊ะเปล่า ใจเย็นๆนะโอ้โหสามเสียน มึงมาเสียนเดียวขี้กูก็จะไหลแล้วเฮ้ย อุ้ยระแวงไปหมดแล้วกูระนาดไม่ให้กูเดินไปด้วยตรงนู้น ตู้อยู่ใกล้ๆ ใจเย็นนะ ไม่เอานะ ไปไหนดี ขวาร้ายซ้ายอัปปี กูไปทางนี้ดีกว่า โอ้ยใจเย็นๆ โอ้โห ดนตรีมาแล้ว กูไม่อยากฟัง <laughs> โอ้ย ครบยัง ดังครบยัง โอ้ย ไม่ไหวแล้วนะ กูน่าจะครบ3รอบนี้ละมั้ง นั่นไง ดอชดาล้มแล้วมีเลือดด้วย โอ้ยช่องนี้ก็มีโอ้โหเหี้ย โอ้แบบ กูดูมึงก็ได้ กูไม่อยากไปไหนแล้ว อย่านะ ไม่เอานะซ้ายขวา คุณผู้ชมครับ โอ้ยเหี้ย เฮ้ย ไม่เห็นกูไม่เห็นกู คุณผู้ชมอยู่กับผมนะอย่าไปไหนนะ โอ้ยกูนอนไม่หลับแน่เลยคืนนี้โอ้โหเจอข้างหลัง โทษครับ โอ้ย กูโดดข้ามหน้าต่างได้ไหม โอ้ยหัวเราะอีกโอ้ยเอ้ย อีบ้า โอ้ยหมดกูระแวงหมดแล้วตอนนี้ ประตูอยู่ตรงนี้เองนะ โอ้โหให้กูเข้า เฮ้ย เฮ้ย ไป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  ไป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 ประตูนี่ไงไปอุ้ยให้กูเข้ากูขยับไม่ได้กูขยับไม่ได้โอ้มันมาแล้ว เฮ้ยโอ้อย่า
อย่ามายุ่งกับฉัน
ไปเฮีย ดอก ไม่เอา เฮ้ยทำไมกูเดินไม่ได้อ่ะ
ออกไปห่างๆเลยนะ ถ้าเข้ามาอีกก้าวเดียวฉันแทงแน่
กูฆ่ามึงนะ กูจะแทงมึงเนาะ มึงกดแทงอะไรวะ
กูบอกให้ออกไปห่างๆไง
คุณผู้ชมกดแทงอะไรกดแทงก็ เออ เออ สุดท้ายกูตายแล้วเนี่ย โอ้ยโดนดึงอีก โอ้โห อ้าว รอ episode 2อ๋อแสดงว่าจบแบบนี้ เฮ้ยทำใจสักครู่ครับ ก็จบลงไปได้ด้วยดีนะครับคุณผู้ชม สำหรับความกลัวของเกมนี้นะ ผมให้9ไอ้เปอร์เซ็นต์ที่เหลือคือปริศนาเนี่ยมันงงไปหน่อยครับแต่ยอมรับว่าคนไทยทำมาดีมากครับขอชื่นชมครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ติดตามมาจนจบ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ คนละหนึ่งจิ้มนะ ขอบพระคุณครับโชคดีสำลีแปะหัว บ๊ายบาย